People playground ss หนึ่ง ep หก อีกแล้วนะครับ เออ ติดต่อลาวา เออ ผมมาเราหลอกอุเก่งอ่า อ่านะครับ ลาวา อันนี้คือคน ลงไปในลาวาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เนื้อตัวไม่เกลี่ยม หายใจเลย แล้วก็ตายในที่สุด ยกเว้นตัวหนึ่งที่มันทนมาก หุ่นยนต์นั่นเอง ที่ของเรา S P O ไปเก้า S S หนึ่ง E P ห้าไป อะไรปะทะหุ่นยนต์ได้ หุ่นยนต์กันไฟนะครับ แต่มันมีสิ่งเดียวที่มันแพ้ของมัน คือน้ำ มีน้ำแล้วก็มี เออ มีน้ำมี ไฟฟ้า แต่ไฟฟ้าแบบนี้ต้องมันยังไม่พอ มันต้องใช้แบบนี้ เออ สองอันนี้ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว เครื่องกำลังทำงาน มีน้องคนหนึ่งบอกว่าสอนใช้เครื่องชีพจรหน่อย อันนี้ หรือ อันนี้ ถ้าเป็นอันนี้นะครับ เวอร์ชันนี้มันยังน่าจะไม่มียังยังไม่มีสายมั้ง สายที่เชื่อมต่อคนแล้วก็ ชีพจร ส่วนอันนี้นะครับ อ่าละ อันนี้พังยากหน่อย ถ้าเป็นในเกมนะ ในชีวิตจริงพังง่าย ฆ่ามันก่อน แต่มันจะยากหน่อยนะครับ สำหรับสำหรับมนุษย์ปกติมันจะมันมีโอกาส อยู่นะครับ ถ้าเจ็บหนักอ่ะก็ รักษาไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ เฉาะ ที่หัวนะครับ ได้ไหม อ่านะครับ ให้ดึงตัวเครื่อง ดึงตัวสายเนี้ย สีขาวๆมาตรงเครื่องนะครับ มาตรงตัว ตรงหัวใจ ระหว่างหัวใจแล้วก็ท้องนะครับ กดทำงานทันที ก็จะตื่นนะครับ แต่สำหรับวันนี้มันจะไม่ค่อยตื่นนะครับ สงสัยน่าจะหนักไปหน่อย อ่า โอเคไม่ได้แล้ว โซนหุ่นยนต์นะครับ วิธีฆ่ามัน มีสองแบบคือไฟฟ้าและปืน ผมจะเลือกเป็นปืนก็แล้วกัน ไม่เอา เอ เค สิบเจ็ด โอเคตายแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับมา แล้วเราก็จะเสกเครื่องหัวใจนะครับ ปั๊มหัวใจ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เออ บางครั้งโอ้หุ่นยนต์ทำได้ หุ่นยนต์มันแพ้สายไฟก็จริงแต่บางครั้งอะเครื่อง เครื่องที่ประจรอะเออ บางครั้งมันก็แบบปั๊มได้ มันเหมือนแบบไฟฟ้า หุ่นยนต์ก็ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำงานนะครับ แต่ว่ามันถูกไฟฟ้าวิดไฟฟ้า แล้วก็พังนะครับ แล้ว แล้วไฟที่แพ้ก็คือไฟฟ้าในตัวหุ่นยนต์นะครับ ทำให้ไฟฟ้าดับไปอยู่กับไฟฟ้าที่มันปะทะหุ่นยนต์อ่ะไม่งงนะ ไฟฟ้านี้แรงมาก แต่ถ้าปั๊มหัวใจมันเอาไฟฟ้าเข้าไปแล้วเป็นการปลุก คือมันเหมือนแบบตกใจยังไงแบบเนี้ย แล้วมันก็จ่ายไฟฟ้าให้ แล้วมันก็มีชีวิตอีกครั้งแล้วครับ ช็อต เราเราต้องช็อตหุ่นยนต์จนกว่ามันจะสตันนะครับ สตันแล้วนะ เดี๋ยวว่าน่าจะตื่นแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้อีกอย่างนึงนะครับ นี่เลยครับ ตื่นแล้วครับ เมื่อกี้ไฟฟ้าน่าจะดับแบบ ดับไม่ถึงสุดนะครับ ดับปานกลางอะ ไฟฟ้ายังหลงเหลืออยู่ ก็จ่ายไฟฟ้าให้ได้นะครับ อันหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า มีหลายรูปแบบนะครับแป๊บนึงนะ มันจะมี กวาดออกอีกอันหนึ่งอันนี้แบบ อ่าเลยหนึ่ง มันก็คือที่ยกน้ำหนักนั่นเองมี มีความหนักหนึ่งตัน ไม่มีใครสามารถยกได้ ยกเว้นในการ์ตูนนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยไม่สามารถยกได้ อย่ามันยกไม่ได้ แต่ถ้าเราลองช่วยให้มันยกมันก็สามารถยกได้ แต่สำหรับหุ่นยนต์ล่ะเหรอ จับมือไปแป๊บ ยกไม่ได้เลยครับ นี่ขนาดอันเดียวนะครับ โอ้โห สภาพนี้มนุษย์น่าไม่รอด โอเคขนาดเนี้ย เอายกสองอันก็ไม่ได้แล้วครับถึงแม้หุ่นยนต์มันจะแบบ เหมือนอมตะแต่มันก็ไม่ได้อมตะแต่มันก็ไม่รอดนะครับ อันนี้อันนี้น่าจะมันเป็นตัวเชื่อมต่อ ระหว่างขวดยา ขวดยา ขวดยา ขวดแก้ว ขวดใส่เลือดอะเออ อันเนี้ย มันต้องมีสายก่อน ส่วนอันนี้เป็นหลุมดำหลุมดำ เข้าไปแล้วหายไปเลย ไปนะครับ เอเลี่ยน ส่วนอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ เอาแปลว่าคลิปหน้ายังมีแค่นี้ อธิบายอย่างอื่นอีก อันนี้น่าจะต้องมีสาย เพราะผมเห็นในคลิปหนึ่งอะเอาไปเชื่อมต่อกับปืนแล้วปืนมันทำงานเลยอะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวทุกคนก็รู้นะครับว่ามันคือ เอาคนมาใส่ในนี้แล้วทุกคนก็รู้นะครับ ว่ามันก็คือ เครื่องบดเนื้อ คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ